บาสครับ
ใช่ครับ
กี่ลูกดีครับ
คุณพนมมือไหว้กูใหม่ดิ
กี่ลูกดีครับ
หมื่นลูก
อ๋อเออแล้วแต่เลยครับ เขาแบ่งให้กูเปิดกี่ลูกอ่ะแล้วแต่เลย
ต้องมีแบ่งด้วยเหรอ
เอ้าก็ถามกูไม่ใช่เหรอกี่ลูก
ไม่ถามว่าเปิดกี่ลูกดี
อ๋อเรื่องของมึงเด็กเหี้ยควย
เฮ้ยผมเจอมันแลนส้มผมไหว้มาแล้วไปละ
มึงพนมมือไหว้มันแล้วท่องชินบัญชรอ่ะ
ไอเบคไหว้แล้วเมื่อกี้มันบอก
ไหว้แล้วไม่ฟังเมื่อกี้นะบอกแล้ว
เฮ้ยผมต้องเอา EMP ให้ใครบ้างอ่ะ
อุรุเหลืองไปแล้ว
บอส
เฮ้ยอันนี้เชื่อใครได้บ้าง
บอสเปิดเท่าไหร่ครับดูครับ
รุ้นเหลืองใช่ปะ
มันไงมันออกไปแล้ว
น่าจะเยอะ
กี้มันอยู่แลนส้มสองตัวเลยนะ
เราเยอะกว่าพี่เราเยอะกว่า
พี่บาสผมต้องเอา EMP ให้ใคร
โอ้ 20 คนแล้วไม่เยอะได้ไงอ่ะ
รู้ว่าไม่ได้ใช้ EMP อ่ะ
ทางการเหรอ
ใครใช้บ้างไอ้กายไอ้กายใครใช้บ้างไอ้แบ็คเพื่อน
เออกูเอา
แล้วของเอาจากใครเนี่ยเลย
แกแล้วเลย
เอาจากผมเดี๋ยวรอเล่นก่อนก็ได้พี่
เป็นล้านจนไม่หมดแล้วเนี่ย
มีแกเลย
อีกสี่อันเอาไปมึงอยู่ไหนกายเดี๋ยวผมให้
เอาให้แบ็คกันเลยเอาให้แบ็คหมดเลยกูมี3
รออยู่นอกเมือง
ถ้าบอสเติมมือ20,000 <coughs> ในฐานะที่ผมเป็นรองหัวหน้าแก๊งเป็นมือขวา
มันรถอะไรไว้เบค
อุรุเหลือง
เติมสัก
แล้วก็รถอะไรไม่รู้ดำๆอ่ะคนนึง
1,500 บาท ไม่เดี๋ยวเอ้า <coughs> เดี๋ยวมันเกินหน้าเกินตาเขาเขาไม่ชอบ กูเป็นแค่รองอ่ะ อ่ะมึงให้กูไปเกินหน้าเกินตาเขาได้ไง เขาไม่ชอบ เหมือนแบบ
ยิงตกใจหมดโอ้ยยิงทำไมอ่ะ
วิกเตอร์ปะ
หาเฮียอะไรที่วิต้า
มันได้นี่ไหมครับคนดูครับ ก่อนนาโนอ่ะกระชา
อูรุ้นเหลืองใครอ่ะ
มัน
หน้าแลนเขียวนะไปแล้ว
มันมากวนตีนหรือเปล่า
ปกติมันไม่ทำอย่างนี้กลัวมันเยอะ
เหลืองอ่ะ
เยอะไม่เยอะอย่าคิดเองอิง
เยอะชัวร์
เรามี20 คนนะพี่
แบ็คอยู่ไหนเพื่อนแบ็ค
มัน30
ใช่ละ
นั่นปืนใหม่นะครับผมก็มีอยู่แล้วปืนใหม่
อยู่อีกวอ20
<coughs> อยากได้ไม้ดำมากกว่า ถ้าผมเป็นพวกแบบพวกลื้อวงไฟเลยดิ
เฮ้ย
คิดก่อนอาจจะให้ซาตี
กูยิงตกจะมีใครมา
เล่นอย่างโง่บอกหรือวงไฟมึงหนึ่งหนึ่งกูไหม เอาไหมไอ้ควายเอ้ย
อยู่ไหน
นี่ใช่บ๊อบพุงแตกลายที่มีค่าหัว10 ล้านเบลีไหมครับที่เจ้าของกิจการบุฟเฟ่กับโรงทานตามตัวอยู่
ไม่ใช่ครับมั่วครับ มึงหนึ่งหนึ่งกูไหม ไอ้เหี้ย ไอ้ควายวันนั้นกูน่ะไอ้พวกปากเก่งๆเข้ามา ในวอตเทนนิ่งโดนกูตบหน้าเสียออก
เดี๋ยวรู้
นิดออกกันหมดไอ้เหี้ย
ตกเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล
เหมือนเก่งอ่ะแต่ละตัว
เข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลใหม่โรงพยาบาลใหม่
โอเค
ตกไม้ใหม่ด้วย
ไอ้เหี้ยเหมือนเก่งอ่ะ
ตกแล้วตกแล้ว
ไอ้เหี้ย
อยู่หนามกอล์ฟอยู่หนามกอล์ฟ
เนี่ยทางลงโรงพยาบาลใหม่
เอาถุงห่อมาสิถุงห่อมาสิ
เตรียมเลยเตรียมลั่นเลย เอามั่งหน่อย
ถุงห่อหมดแล้วครับเดี๋ยวไป
เร็ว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 รีบมามันจะลงข้างล่าง
เล่นยังไม่ได้เท่ากูเลยบอกกูไก่กูกาก
มาสองมาสองทางลง
เดิมพันกูไหมมึงอ่ะเอาไหม
มันจะตันเราไปเนี่ย
ลงไปข้างล่างนะลงไปข้างล่าง
จะตันอะไรไม่ตัน
ลงไปข้างล่างแล้วไฮเวย์โรงพยาบาล เรือมายัง
มาแล้ว
เนี่ยรู้เหลือเนี่ยเห็นปะอยู่บนสะพาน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 เห็นปะ อยู่บนสะพานมีสองคันมีเทสลาคันนึงกูยิงกลางอากาศเมื่อกี้มันเหินโง่
เฮ้ยแม่น ยิงให้หน่อยดิเนี่ยอยู่บนสะพานน่ะ
กำลัง
ทีมถ่ายรูปอะไรไม่รู้
ตามไปกดมาละ
นี่มันถ่ายรูปลงทวิตส่งจีบอกเพื่อน
ยังไม่ได้ยิงงูล้มอะไรวะ
ไหวไหว
เฮ้ยใครยิงกูวะ บัดซบ
ยิงเนี่ยนะวัดกันไปเลย
อ้าว
เว้ย
โทษครับ
ผมนี่เงี้ย
โทษทีครับโทษทีครับ
ผมครับผม
ยิงอ่ะไม่ผมอ่ะ
ใครยิงใครยิง
ผมยิงใครยิงใครยิงกับกูซ้ำวะ
อ้าวโทษครับโทษครับโทษครับโทษทีครับ
ไหนอยู่ไหนยิงอยู่ไหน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 ยิง
ผมไม่รู้เมื่อกี้ผมเจอมันขับผ่านพอดี
จบจบ
เอ้ยแบ็คมันนะเนี่ยไอ้รถอ้วนๆเนี่ย
กระทักเหรอ
ไม่ใช่
มันยิงกูจริงมันยิงกูจริง
ไหน
ใช่ป่ะไอ้แบ็คใช่ป่ะ
อยู่บนสะพานอ่ะ
เอาผ่านเหรอ
ใช่
ว่าไอ้เหี้ยครีมควายโคตรน่าเบื่อ
ไอ้เหี้ยครีมอะไร
ไม่มันมีเทสลาคันนึงมันขับมายิงผมอยู่แต่มันไปไหนแล้วไม่รู้
ยังเป็นที่หนึ่งในใจ
กูอยากห่อ16แล้วว่ะเอาไว้ก่อนก็ได้
นาโนอ่ะไอ้บู
เออไอเฮียนั่งอยู่น้ำลายจะหก
เออนาโนกูหมดแล้วเนี่ย
เหมือนกัน แสนพันล้านแล้ว
ฮัลโหลมารับมาไหนเนี่ย
รถมันครับ
รถเหลืองรถใครอ่ะ
มันผมยิงมันตกไปแล้ว
ล็อกปะ
ล็อก
โหมันอยู่ไหนกันวะสรุป
เขาไม่ได้จริงๆนะครับเขาจริงๆเวลาไปโรงทานกับบุฟเฟ่นี่เจ้าของคนจัดเสียน้ำตาทุกราย
อะไรครับผมกินน้อยครับ
โทรปลุกพี่ปิ๊กหน่อย
ไม่เชื่อถามพี่สจดู
เฮ้ยมันอยู่สามท่อกันเหรอมันอยู่สามท่อกันเหรอ
ไม่รู้ครับพี่ละ
รอเฮียอะไรมันไล่กูแล้วทั้งคันเลย
มันหลุดอยู่หนึ่งตัวตอนนี้
อะไรอ่ะ
คันทุกทั้งกลุ่มเลยทั้งแก๊งเลยเออ
พี่ขับมาโรงพยาบาลได้ป่ะเพื่อนเราอยู่โรงพยาบาลมา
เราเล่นไหมอ่ะ
เลยปะล่ะ
เราคนเยอะ
มาเร็วมาเร็ว
ไอตัวเมื่อกี้น่าจะของเยอะอยู่
เติมกัญชาเลย
แก๊งเลยทั้งแก๊งเลยทั้งแก๊งเลยทั้งแก๊งเลย
ไม่จะได้ทิ้งไอ้ตัวนี้ไปเอาตัวนู้น
ปุ๊บไหนอะ เข้าทูสั่ง
เล่นแรงเขียวทันไหมละ
กูขับออกมาแล้ว
ไฟไหม
มันอยู่ทางลงเวทีอ่ะ
ประชากร
เลยทั้งแก๊งเลยทั้งแก๊งเลย ไม่รู้ว่าเยอะอ่ะ
ลั่นไหมลั่นไหม
เราก็22นะไม่น้อยหน้านะ
เออ
ไอ้นายไม่เทลเดี๋ยวไอ้เทลมาเล่นอยู่ประเทศอะไรมาเนี่ยวาเลียนซิตี้เลย
เฮ้ย
เจอหน้าสะพานฟ้าหน้าสะพานฟ้าแตงหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่งหน้าสะพานฟ้า
ไม่มึงมากุ๊กกันไปดีกว่าไปได้ก็พอแล้วมากุ๊กกันหน้าโรงพยาบาลเนี่ย
มาคุ้มใหญ่หน้าโรงพยาบาลเร็ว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 
พี่ยิงแม่นจังวะพี่
ไม่รู้ก็กูเห็นมันเหินเล่นอยู่กูเลยลองยิงดูแล้วมันตก
อันดำอยู่ตรงงัดร้าน
ตอนไล่
ไฟฟ้าไปนี่ไม่ใช่เหรอครับ
แม่งโปรล็อกเปล่าไอเลน
มีครับที่อุ่นน้ำลายบูด
อะไรน้ำลายบูดอะไรครับ มึงขยันตั้งชื่อให้กูกันเนาะ <coughs> ลิดเมือง ลิดเมือง
กรุ๊ปใหญ่หน้าโรงพยาบาลโบรคมอน
ใครอ่ะ
ไอ้แบ็คเหรอ
โหเราร่วมกันยังไงตอนเนี้ย
โรงพยาบาล
โดนเกาะป่ะน่ะ
รีรวมกันอยู่
มีคนขับมาเต็มเลยใครวะมาหรอ
มันมี L2 ตีด้วย
เนี่ยอยู่ตึกกระจกเต็มเลยนะ3 คันไปดูให้ป่ะนะ
ไปมันมาโรงพยาบาลเฮ้ย
เออมา
ไหน
พอด
มันตึกกระจกเนี่ยมันตึกกระจกเนี่ย
ใครมีเยอะป่ะ มาหลังแตก
ตึกกระจกตึกกระจกตึกกระจก
ตกกระจิกตกกระจิกตกกระจิก
กระจกกระจกสองคันเลยมีคาด้วยมีคากูตกมีคากูตกกูตก
มึงขับไปก่อนเพื่อน
กระจกมีใครมาแก้
มันมาเยอะเลยมันมาเยอะเลยเพื่อนมันมาเยอะเลย
เยอะเยอะเยอะ
กลับมาไหมกลับมาไหม
ตกกระตึกตกกระตึกเหี้ยอะไรตึกกระจก
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์มึงจะมาบัมด้วยทำไมมึงจะเล่นไหมล่ะ story อ่ะมึงเล่นไหมฮะ
ตกกระตึก
เออเว้ย
ไอ้ที่โดนแม่งพูดคุยเอ้ย
มันเยอะจัดเลยว่ะอย่า
ไม่เราไม่มารวมไม่ตอนนี้กูยังไม่เห็นพวกเราเลย
นั่นโรงพยาบาล
นั่นโรงพยาบาลไม่มีเลยตอนเนี้ย
เอ้ยบาบัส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 ตรงปั๊มตรงปั๊มเพื่อนตรงปั๊มตรงปั๊มเห็นปะสีดำอ่ะ
บัสบาบัสบาบัสบาบัส
เฮ้ยพี่แบ๊
ถอยก่อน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 นะฟังนะถอยก่อนนะ
ไปไหนอะไปไหนอะถอยไปไหน
ไปไหนก็ไป
มันมานะมันมานะมันมานะ
ขึ้นข้างบนหน่อยขึ้นข้างบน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 
โอ้ยมาเต็มเลย
เมืองบนน่ะไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไออิงมีคนรับยังไออิง
ไม่มีไอ้กิมมันขับรถคว่ำผมเอารถอยู่
แยกย้ายเหรอ
ถอยขึ้นเมืองบนก่อนเออ
ออกก่อน
ใครสอนให้เราเป็นคนกลัววะ
ไหนพี่อิง
ใครสอนให้เราเป็นคนชอบหนี
ฝั่งที่มันตกลงมาจากไอ้ตึกกระจกอ่ะ
LK สู้ไม่สู้
หนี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 
ไอ้เหี้ย
นี่พี่อยู่บนตึกกระจกอ่ะต้องไปไงวะเนี่ย
เหนียวเหนียวเหนียว
หาทางเหินออกอยู่
หนีมันทำไมวะ
อยู่ตรงไหนอิง
ไอ้ที่มันมีสระว่ายน้ำอ่ะข้างๆตึกกระจกอ่ะ
อ๋อรู้แล้วมึงวิ่งมาตรงข้างปั๊มดิถ้างั้นอ่ะ
มันเหินออกได้ป่ะมันเหินออก
กูโดน
เหินออกไม่ได้เหินออกไม่ได้
ฮัลโหลไอ้ตรงโพรวมสนามเทนนิส
ไม่ได้นะผมเหินออกมาแล้วเนี่ย
กูโดนซ้ำตรงสนามเทนนิส
ไม่กูบอกไม่ออกแล้วนะบอกไม่ออกแล้วนะ
ออกก่อนนะแยกย้ายออกก่อนนะออกก่อนนะ
ส่วนน้ำหน้าบนบ้านพี่แบ๊กเจอกัน
แล้วตลอ16นะ
ใครมึงตามเพื่อนดิด่วนเลยเฮียไม่ใช่เรื่องแล้วไอ้สัตว์อยากจบไหมเนี่ย
จึกตึกจึกมันทำมาเยอะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
มันมาแล้ว
ออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
ก่อนออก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 ก่อน
ไปหลุดนะซวย
เจอโคเคนเจอโคเคนเจอโคเคน
แค่ตะกี้มันขับรถผ่านกูมันยังด่ากูพังเลย
พังก็พังอ่ะแบบ
แม่งแขนที่อะไรกูนะวะ
เจอโคเคนเจอโคเคนเจอโคเคน
มันไล่บัมใครวะตอบหน่อยเดี๋ยตรงเนี้ยมันไล่บัมใครอ่ะ
คิดว่าพอเรา
กูเบาเสียงหน่อย
คนโดนบัมอยู่ตรงที่ตกปลายอมรับมาซะใคร
แบ็คป่ะ
แบ็คไหมใช่แบ็คปะ
เออตัวมันบัมรถอย่างควายเลย
หาคนมารับกูดิ
มาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
เวลล่าง
พี่ไปรับเองพี่อยู่ใกล้สุดละ
ไอเทลไปโรงพยาบาลอะ
แบ็คกูขอนะมึงอย่าเงียบนะมึงด่าสวนมานะ
25 26 คนอ่ะ
เฮ้ยผมเพิ่งโพสต์ทวิตตามมัน
เออมันตามกูเป็นล้านเลยว่ะ
เฮ้ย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 
ตรงน้ำนี่ที่พี่ชอบ
เฮ้ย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 
เฮียอะไรที่พี่ชอบทำเฮียอะไรกูไม่เคยอ่ะ
แล้วเพลงตาตาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วพี่หมูมายัง
เดี๋ยวหาคนอื่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบลล่างเบลล่างด้านหลังเลย
ก็คือไอ้น้องรถโลคันเมื่อกี้นะครับ มันลงจากรถปุ๊บ
มึงว่ามึงหรือมันจะมาก่อน
มันไม่ได้ละโดน
มาแล้ว
ตอนนี้มันพร้อมชนอ่ะเทล
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้จะมาหากูเนี่ย
มันน่าจะถึงก่อนถ้าพี่จะตีม
อะไรเฮ้ยเฮ้ยได้ด้วยเหรอเฮ้ยแบบนี้ก็มีเหรอมุดมาเลยเหรอ
พี่พกตังค์ขนาดไหนพี่เดียว
เฮ้ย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 
นั่นแหละ
โอ้โหเฮียเงิน
เฮ้ยมุดมาเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชาย
ราชาโจรสลัดให้ได้เลย
120,000ในตัวฟูลโหลด5แม็ก
120,000ฟูโล
ชายมุดมาเลยง่าย
เทลฟูโหลดมา3แม็กดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นักกูเล่าหน่อย
ไปจริงนะเอา
ไอ้ชาย
The time handsome all the time
เพิ่งเปิดเจอวันนี้เองไอ้เหี้ย
มุดมาเลยหรือไง
บ้านเก่าลงบ้านเก่า
วันนี้บ้านคนในแก๊งเราร้อนบ้างไหมวะทำไมของกูโคตรร้อนเลยวะ
ร้อนร้อนร้อนมาก
ร้อนเหรอ
เยี่ยมเปิดห้องน้ำ
มันตกกระ
บ้านกูฟ้ายังสว่างพระอาทิตย์ยังออกอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยร้อนชิบหาย
พี่ยังออกไปไหน
ไอ้เนี่ยพระอาทิตย์ยังมีอยู่เลย
คือพี่จะสื่อว่าพี่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมพี่
อยู่ไทยเลยแหละแต่มันร้อนไง
มันขึ้นไปเมืองบนนะ
มันอยู่อ่ะแอบเหรอ
เออมันเยอะ
ไอ้เหี้ยเรา23คนไม่ยังเยอะกว่าอีกอ่ะ
ไม่ของเรา24
มัน30
เราไปพาหน่อย
ไอ้แบ็กอีกไอ้แบ็กน่าจะหลุด
ทำไม30ไม่เวิร์กอยู่เนาะ
ถ้าได้ปืนใหม่มันจะยิงสู้ยังไงทันวะถ้าไฟไม่
ไม่มึงจะแอบรอคนเรามาเยอะกว่านี้ไหมกูจะได้นั่งกินข้าวเหรอ
ครับรถกูนั่งกินข้าวอยู่
นั่งกินข้าวอ่ะ
พาวเนี่ยกูดูที่พาวให้อยู่เนี่ย
ไอ้แบ็คน่ารับจบ
ไอ้กายเติมไป10,000ไม่ได้เหี้ยอะไร ไอ้กาย
มันได้รถ
มาได้ไอ้แปดเนี่ย
มองมึงไอ้กาย
ไอ้กายไปไหนอะมึงไม่ให้มันพาว่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยพี่หมูไอ้สัตว์กูนึกว่ามันกูเห็นทำท่าลอย
ดูให้อยู่
ฟิล์มดำนี่โกงจริงนะไอ้เหี้ย
ว่านบอสยังโดนเลย
ฟิล์มดำยังโดนเลยไม่เกี่ยวนะเทียว
แอบโซนไหนกันวะ แอบโซนไหนกันนอกเมืองเหรอ
เฮียอยู่โรงพยาบาลนะ
เพื่อนนะ
ใช่
เดียวอ่ะ
มี EMP นะปักได้ตลอด
ยังกูนั่งแดกข้าวก่อนร้านไอ้แบงค์โดนด่าไปก่อนร้าน
เอาเนี่ยเอาอย่างเงี้ยเมื่อวานก็
ถามจริงต้องการเพื่อนแชร์ไหมอะ
ได้ดิเพื่อนโนบิตะเอ้ยโดเรมอนเอ้ยใจแอน
ไอเดียว
เฮ้ยกระชามาแล้ว เอามันไม่ได้กล่องการันตีรถเหรอครับ
กูคิดถึงมันจัดเลยตั้งแต่
ไอคิมกับไอหมูไป
แต่มันไม่เฝ้านะกูไม่เห็นนะเรา
มันไม่ได้กล่องการันตีรถเหรอ
ถามเพื่อนเราเลยไอ้เหี้ยกูนั่งกินข้าวมันนึง
เปลี่ยนรูปเกมไหมเพื่อน
มาเหรอ17อุ้ยมันอุ้มนะกูบอกกัน
มีรถขับขึ้นเมืองบน
คุยสว่าง
อุ้มอ่ะ
ไม่รู้กูใครไม่รู้
มึงฟังกูไทยคานดำมีกระตังงอยเหลืองๆ
มันไม่เฝ้าเฮียรับเฮียหน่อย
เออกูจะถึงแล้วหนามก๊อฟ
เอ้ยมันตันเมืองบนไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่มีคนขับ
เออมึงอยู่กันไปกูปะล่ะเมืองบนอ่ะ
เมืองบนเราอยู่กันเป็นไงกระจาย
โคเคนเราเยอะมาก
ว่ามันจะไปหาเกี่ยวเพิ่มนะตำรวจน้อยมากเลย
มันรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่มีโรงพยาบาลนะ
เกี่ยวเพิ่มแน่ตำรวจน้อยอุ้มแน่
เอาเลยป่ะคนดูครับ
โอ้ไอแปดเล่นเขาไม่ได้ว่ะ
เอาเลยไหมครับ
เช่าไอแปดมา
กูขอลั่นทีเดียวนะแบบชิวๆกูไม่ต้องคิดเยอะ
เปิดไม่ได้
มีตะงอยแบ็ค
ไม่ต้องเช่านะไอแปดอย่าหาซันหา
แบ็คแบ็คแบ็ค
รถมาแล้วแน่ๆสวย
โอ้ย
ไหนวะ
กูจะให้กูชนไหม
ขอบคุณ
พี่บ๊อบเป็นรถ
ปวดท้องชัวร์
ไม่มีใครโดนลูบแล้วนะ
มีคนตามพี่ปิ้งเนี่ย
ระวังโดน
พี่บอกให้ตาม
ปล้นเหมือนเป็นหลอดนะพี่
อีลอนบ๊อบอีลอนบ๊อบชัวร์
กูไปแบบไม่คิด
แต่ว่าอะไรวะ
แตงมาแตง
ไม่พูดวะพี่โน่
ก็ชีวิตคนละแบบ
พี่โน่มาช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยหามันหน่อย
จะหาเฮียอะไรเราหนีไม่ใช่หรอ
โอ้ยคุย
ก็จะได้เพื่อน
ไอ้เหี้ยได้คำจาง
ไม่หาแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคดึงเฮ้ยใครในทวิตวะไอ้เฮีย
เอง
ครับ
จุ้งอยู่ปะจุ้งตามพี่ปิ้งยังอ่ะจุ้ง
พี่บ๊อบกินข้าวยังพี่
กี่ละ
อะไรวะ
น้ำพริกปลาทู
แซมบ้าเล่นก็โง่จะมาสู้แชมป์ซูโม่อย่างพี่ผมได้ไง
ควาย